ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ จะมา ทำนะฮะ ไอ ดี Line Coke นะครับ มีเพื่อนขอ ไอ ดี มานะครับ วิธีการนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่หน้าแอปพลิเคชัน Line ละ ที่ด้านซ้ายนะครับ มีปุ่ม Home อยู่นะครับ ผมก็อยู่ที่ปุ่ม Home ละ จากนั้นนะครับ ตอนที่เราจะค้นเนี่ย เราก็ต้องมา เลือกนะครับ ตรงช่อง Search นะครับ ข้างบนนะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยเรามี ช่อง Search ละ เราก็ทำการพิมพ์นะครับ โดยใช้คำว่า Coca-Cola Thailand นะครับ Coca-Cola อ่า ตอนนี้เนี่ยมันจะยังไม่เห็นนะครับ ให้ เราอยู่ที่ช่อง All นะฮะ เราก็เลื่อนมาครับ แล้วก็เลือก Official Account นะครับ นี่ครับ ได้แล้วฮะ Coca-Cola Thailand นะครับ เราก็กดนะครับ เลือกครับ Coca-Cola Thailand เข้าไป อ่า ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่หน้า Official นะครับ ของ Coca-Cola Thailand แล้ว จากนั้นเราก็นะครับ เลือกไปที่ Add ครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยเราได้ Add นะครับ Coca-Cola Thailand เรียบร้อยนะครับ ก็ไปดูที่ช่องแชทนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นหน้าจอนะครับ ขอต้อนรับสู่ Coca-Cola Line Official Account นะครับ ร่วมสนุกไปกับกิจกรรมมากมาย พร้อมลุ้นรางวัลสุดพิเศษจากโค้กนะครับ และติดตามข่าวสารได้ที่นี่ อย่าลืมชวนเพื่อนและ คนพิเศษมาร่วมสนุกกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีแคมเปญอยู่นะครับ รับฟรีสมาชิก jook วี ไอ พี นะครับ แล้วก็ สามารถซื้อโค้กนะครับที่เซเว่น นะฮะ Delivery นะครับ แล้วก็ มีเรื่องของแจกส่วนลด ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ สั่งโค้กนะฮะ ส่งทันทีถึงบ้านนะครับ ที่ ใช้ของ Panda Mart นะครับ สั่งอาหารทานคู่กับโค้กได้ที่ Food Panda นะครับ อันนี้ก็เบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆก็ไปลองใช้ดูนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ เรื่องของ การ add Line นะฮะ Coca-Cola นะครับ Thailand นะครับ วันนี้ก็ลาเป็นไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ ถ้าชอบก็กดติดตามนะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆ หรือเพื่อนๆสงสัยถามอะไรมา แล้วผมพอจะทำคลิปได้ก็จะทำขึ้นไปนะครับ ก็สวัสดีครับผม